เดี๋ยวมั้งหันมาทางนี้อย่างเดียว ทิ่มเข้านี่อย่างเดียวเลย
อ่าดึงแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
นะครับตอนนี้นาคได้จุดเทียนจุดธูปบูชาพระรัตนตรัยเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปขอได้เชิญทุกท่านตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยกราบพระรัตนตรัยสมาทานศีลรับศีลเป็นลำดับต่อไปนะครับ
เอาอะไรครับ
นั่งยายนั่งนี่ได้
มานี่ก่อนเลย
อิมินาสกาเรนะ พุทธังปูเชมะ
นี่ก่อน กำลังมวนมันให้เนี่ย
อิมินาสกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ
กินกระเพาะปลาไปได้หน่อย
อิมินาสกาเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบกราบสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ แล้วก็นั่งพับเพียบธรรมดาไปเรื่อยๆหรือว่าตามดังๆนะ ตอนรับศีลนะสาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะติกรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะติกรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปี มยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะติกรเนนะสห
คุณเขาบวชกี่โมงอะ
แห่ไปวัดเหรอเ
ปัญจศี
เออ
ที่ยง
ลานิยาจามะ
เที่ยงเหรอ
ถึงวัดสามโมง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
บ่ายสามโมงโหบวชทำไมบ่ายอะ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็กำหนดเขาไม่
นะโมตัส
เหรอ
เขาส่วนใหญ่เขาก็ทำแบบเนี้ยแบบแห่
สะภะคะวะโต
เหรอ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จากบ้านเที่ยงแล้วถึงวัดสามโมง
อ๋อ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อืมเอารถเลยมามอไซค์
อะระหะโตสัมมา
มอไซค์มาแต่วัดแล้ว
มานอนนี่ไง
สัมพุทธัสสะ
อืม
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
กว่าจะมารอไปเย็นแล้ว
ฮะ
งานส่งงาน
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ผ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อืม เขาบอกว่าถ้าปวดขาไม่ต้องนั่งตรงนั้น
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
<laughs> เดี๋ยวนั่งแล้วมันลุกไม่ได้
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสร